ส่องบ้านไร่หมาเมิน ดีเจพุฒ จุ๋ย สวยอลังการ มีสนามบอลเผื่อลูก นับถอยหลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวสำหรับดีเจพุฒ พุฒิชัย และภรรยาสาวจุ๋ยวรัทยา ที่ตอนนี้สาวจุ๋ยกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกที่เป็นลูกชายนั่นเอง ท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก และจากที่ทราบกันว่าทั้งคู่นั้นได้สร้างเรือนหอและสร้างบ้านกลางไร่หมาเมินหลังใหม่ ล่าสุดดีเจพุฒได้อัปเดตการสร้างบ้านณ ไร่หมาเมิน สวยอลังการ แถมมีสนามบอลขนาดใหญ่หน้าบ้านเผื่อลูกอีกด้วย โดยโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมเป็นบรรยากาศของบ้านหลังนี้ขณะกำลังสร้าง พร้อมแคปชั่นระบุว่าสนามบอลหน้าบ้านต้องมี ไร่หมาเมิน บอกเลยว่าอลังการจนเพื่อนๆและแฟนคลับตาลุกวาว ชื่นชมจำนวนมาก